สวัสดีครับ ผมอู่ MINI Product Genius นะครับ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของ Parking Assistant Professional นะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งครับที่สามารถ เลื่อนรถออกมาจากซองได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถขึ้นรถได้แบบนี้นะครับ อย่างแรกครับเราเข้ามาที่แอป MINI ครับ เข้าไปครับ เราเลื่อนหาคำว่า Remote Function ครับ เรากดเข้าไปเลยครับ เราเลื่อนหาคำว่า Remote Control Parking ครับ เรากด Start เริ่มได้เลยนะครับ จากนั้นเขาจะให้เราเลื่อนโทรศัพท์แบบนี้นะครับ นี่ครับ นะครับเลื่อนลงครับผม แบบนี้นะครับ จากนั้นครับเขาจะขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ เราสามารถ control ได้เลยนะครับ เช่นผมกดลงไปแบบนี้นะครับ กดค้างไว้ครับ รถก็จะเริ่มเคลื่อนออกมาจากซองแบบนี้นะครับ นี่ครับผม จากนั้นผมก็ขึ้นรถได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับระบบ Parking Assistant Professional นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ